กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนเดียวมื้อนี้มาเบิ่งหัวข้อนะจ๊ะเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะเตือนคุณในเรื่องใดเออไพ่สำรับใหม่เนาะจ้ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการเตือนคุณในเรื่องใด สักบ่หลายดอกจ้าสักแล้ว อืม เป็นคนที่รักอิสระเนาะจ้ะเนาะอืมเป็นเอ่อคือบ่คิดอิหยังอะนะจ้ะอืมต้องบอกจั่งซั้นเลขศูนย์ก็เลย The Fool ก็เลย เอ่อเป็นคนบ่ยึดติดกับอิหยังค่ำใดนอนนั้นจั่งซั้นน่ะจ้ะอืมคนง่ายง่ายสบายสบายอะจ้ะรักอิสระต้องบอกจั่งซั้นเลย บ่มักให้ผู้ใดมาบังคับ แล้วก็เลาเลาเดินทางอยู่ตลอดเนาะจ้ะเนาะอือต้องบอกจั่งซั้น เอ่อคนผู้คนคนนี้เดินทางอยู่ตลอดต้องบอกจั่งซั้น The Fool เออ ไปท่องเที่ยวทุกหนทุกแห่งเลยล่ะต้องบอกจั่งซั้นเป็นคนที่สบายสบายเฮ็ดตัว บ่ได้ยึดติดกับอิหยังเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เป็นคนที่เอ่อ บ่มักให้ผู้ใดบังคับนำต้องบอกจั่งซั้นเห็นบ่หมู่พวกในสายการงานก็หนีเบิดเพราะว่าหยังเลาเอ่อบ่มักให้ผู้ใดบังคับเลาเป็นคนหัวแข็งอยู่ต้องบอกจั่งซั้นเออผู้ใดมาบังคับเลาบ่ได้เลยต้องบอกจั่งซั้นห้าดาบขึ้นก็เลย เดินทางอยู่ตลอดอะจ้ะเห็นบ่เป็นเด็กดื้อนำต้องบอกจั่งซั้นเลย เอ่อเป็นเด็กคันเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดื้อนะบ่ค่อยฟังผู้ใดน่ะจ้ะเอาแต่ใจคันเป็นเด็กก็เป็นเด็กดื้อจั่งซั้นนะอืมพ่อแม่เว้าหยังก็บ่ค่อยฟังจั่งซั้นน่ะจ้ะ บ่รู้พลังงานผู้ใดเนาะจ้ะเนาะพลังงานรวม แล้วก็เอ่อ เดินทางไปเฮ็ดงานบ่จ้านี่ อัศวินถือไม้เท้าสิไปเฮ็ดงานไสน้อนี่ บางพลังงานเนาะจ้ะเนาะเออบางคนก็เดินทางไปเฮ็ดงานบางคนก็เดินทางไปเรียนเนาะจ้ะเนาะเออสอบเสร็จแล้วจั่งซี้ห่าลางเทื่อก็หาโรงเรียนเข้าจั่งซั้นเนาะจ้ะเนาะต้องบอกจั่งซั้น เอ่อและเป็นเด็กที่ฉลาดนำหากเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่ฉลาดมีสติปัญญาเออใฝ่เรียนรู้อยู่ตลอดจั่งซั้นน่ะจ้ะต้องบอกจั่งซั้นเลย แล้วก็เป็นคนดีนำเฮ็ดดีได้ดีเฮ็ดชั่วได้ชั่วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองนำเนาะจ้ะเนาะต้องบอกจั่งซั้นเลย อืมมีโชคฟลุกๆเข้ามาอยู่ตลอดคนคนนี้เนาะจ้ะเนาะเป็นพลังงานรวมบ่ว่าสิเป็นชายเป็นหญิงเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเด่นๆเน้นชายทั้งนั้นเลย เอ่อคือเอ่อสิมีงานฟลุกๆเข้ามาอืมหากอยากได้งานก็เลยแล้วก็สิมีโชคนำบ่แม่นสิมีโชคสิ้นเดือนอยู่บ่น้อนี่เนาะเออต้องบอกจั่งซั้นเนาะจ้ะเนาะเออ บ่แม่นมีโชคสิ้นเดือนกลางเดือนอาจสิปล่อยคลิปช้าแหน่เนาะจ้ะเนาะบ่กลางเดือนก็สิ้นเดือนนั่นล่ะสิมีโชคเข้ามาฟลุกๆอืม แล้วก็เป็นคนเอ่อ ที่ขยันทำมาหากินนำไพ่สิบไม้เท้าขึ้นก็เลยคือเอ่อเฮ็ดงานอยู่บริษัทใหญ่จั่งซั้นน่ะจ้ะเออ หอบงานมาเฮ็ดนำอยู่บ้านเลยล่ะเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดงานอยู่บริษัทบ่แล้วก็หอบงานมาบ้านนำจั่งซั้นน่ะจ้ะเออต้องบอกจั่งซั้นเนาะเป็นเจ้าของบริษัทหรือบางคนก็เป็นเอ่อคนงานอยู่ในบริษัทใหญ่เนาะจ้ะเนาะต้องบอกจั่งซั้น โรงงานบริษัทจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะอืม ให้ระวังแหน่เด้อจ้าเด้อ เอ่อ อุบัติเหตุอาจสิเกิดขึ้นกะทันหัน เอ่อ ไผตึกพังขึ้นก็ได้ เช็กรถเช็กลาให้เรียบร้อย เบรกคลัตช์ล้อเนาะจ้าเนาะ เออ พวงมาหลอกมาลัย เออ เอ่อ หม้อน้ำจั่งซี้ได้เติมน้ำครั้งล่าสุดมันมื้อใดจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ ให้เช็กนำ เช็กให้เรียบร้อยก่อนออกสตาร์ตออกจากบ้านเด้อจ้าเด้อ ต้องบอกจั่งซั้น แล้วก็เป็นแม่หญิงที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่ดี เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยล่ะในสายการงานของเพิ่นเนาะจ้าเนาะ เออ เป็นหัวหน้า เป็นเจ้าของบริษัทพู้นล่ะ ต้องบอกจั่งซั้นเลย อยู่ในตำแหน่งที่ดีเลย ต้องบอกจั่งซั้น บ่มีหยังน่าเป็นห่วงในสายการงานเนาะจ้าเนาะ แล้วก็หากเป็นชายก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีเหมาะสมกันจ้ากับแม่หญิงคนนี้ เอ่อ บ่รู้ผู้ใดเนาะ คู่อาจสิจีบจีบกันอยู่คบคบกันอยู่ก็เป็นไปได้ เออ หรือบ่ซั้นก็เป็นผัวเมียกันที่อยู่ในตำแหน่งสูสีกันเลยล่ะ เออ ต้องบอกจั่งซั้น คืออันหนึ่งราชาถือ เอ่อ ไม้เท้า อันหนึ่งราชินีถือไม้เท้า คือ เอ่อ ตำแหน่งคืออยู่ในตำแหน่งสูสีกันเลย เงินเดือนเสมอกันเลยล่ะจ้า เว้าจั่งซั้นเลย เออ บ่ว่าสิเป็นชายเป็นหญิง ต้องบอกจั่งซั้นเนาะจ้าเนาะ แล้วก็เพิ่นคิดสิเฮ็ดอิหยังเพิ่นก็สิได้เฮ็ดตามที่ใจเพิ่นปรารถนา เพราะว่าในตำแหน่งหน้าที่ที่ดีเป็นหัวหน้าหรือเป็นเจ้าของบริษัทจั่งซี้เงินเดือนก็หลายอยู่แล้วเนาะจ้าเนาะ ต้องบอกจั่งซั้นหากเป็นเจ้าของบริษัทก็ได้เงิน เออ บ่แม่นน้อยน้อยอยู่แล้วเนาะจ้าเนาะ ต้องบอกจั่งซั้นเลย เออ เพิ่นคิดสิเฮ็ดอิหยังเพิ่นก็เฮ็ดได้ตามใจเจ้าของเลยล่ะ เออ ต้องบอกจั่งซั้น เออ ฝันอิหยังไว้ก็สิเฮ็ดได้จั่งซี้น่ะจ้า เอาผู้ใดมักการอ่านไพ่ของข้อยก็ฝากกดไลก์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งติ๊งให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า